เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแป้งสาลีมันถึงต้องมีหลายชนิด และเวลาจะทำขนมเนี่ยเราก็ต้องดูให้ถูกต้องด้วยนะว่าขนมที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นขนมไทยหรือขนมเทศก็แล้วแต่มันจะต้องใช้แป้งสาลียี่ห้ออะไร บางครั้งก็มีคำถามว่าโอ๊ยไม่มีแป้งสาลียี่ห้อนี้จะใช้ยี่ห้อนั้นแทนได้หรือเปล่านะคะ วันนี้มีคำตอบนะคะ แป้งสาลีเนี่ยก็เป็นแป้ง ที่ทำมาจากเมล็ดข้าวสาลีนะคะ ซึ่งแน่นอนไม่ได้ผลิตในประเทศไทย เพราะประเทศไทยไม่ได้มีการปลูกข้าวสาลีเพื่อจะทำเป็นแป้งนะคะ เราเคยมีการปลูกข้าวสาลีทางภาคเหนือ แต่อันนั้นเพื่อเป็นการผลิตเบียร์นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีการปลูกข้าวสาลีกันอยู่ทางภาคเหนืออีกหรือเปล่า ข้าวสาลีอันเนี้ยมันก็จะมีหลายชนิดใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้แป้งสาลีที่ผลิตจากข้าวสาลีมีหลายชนิดไปด้วยนะคะ เราก็จะต้องดูที่ ความแตกต่างของแป้งแต่ละชนิด ก็จะดูได้จากปริมาณกลูเตนซึ่งอยู่ในแป้งนั้นๆ กลูเตนคืออะไร ก็คือการที่เอาแป้งสาลีมาละลายน้ำ มันก็เกิดเป็นความ ยืดหยุ่นนะคะ มีความเหนียวยืดได้ อันนี้แหละค่ะ ก็จะปรับดูซิว่า ความยืดหยุ่นของเจ้าแป้งชนิดไหนที่จะเหมาะสมกับ ขนมที่เพื่อนๆจะทำนะคะ แป้งสาลีก็มีอยู่หลักๆสี่กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็จะมีอันแรกก็จะเป็นกลุ่มของแป้งอเนกประสงค์ อันที่สองก็แป้งเค้กนะคะ กลุ่มที่สามก็แป้งขนมปัง และกลุ่มที่สี่ก็เป็นแป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ แป้งที่หนักที่สุดถูกที่สุด และเราคุ้นเคยมากที่สุดเอามาทำขนมไทยด้วย ก็คือแป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ย เราก็จะเห็นและรู้จักกันมากก็เป็นถุงสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าโฆษณาให้เขาเนอะ แป้งถุงสีฟ้านะคะ แต่จริงๆไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ อาจจะเป็นตราว่าวตรากบ ตรา ดาวนะคะ ที่มีขายอยู่ในท้องตลาด ไอ้เจ้าอันเนี้ยจะมีปริมาณกลูเตนนะคะ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะคะ เกิดมาจากการเอาข้าวสาลีพันธุ์หนักมาผสมกับข้าวสาลีพันธุ์เบาค่ะ แป้งอเนกประสงค์นี่ใช้มากในขนมไทยเลยนะคะ อย่างเช่นขนมหัวเราะเคยทานไหมคะ ขนมทองเอก ไข่นกกระทา ลูกเต๋า ขนมดอกจอกนะคะ อย่างที่แดงใช้อยู่จะมีทำคลองแครงกรอบ ทำกรอบเค็มนะคะนะคะ อาลัวสดสอดไส้ต่างๆ กลุ่มที่สอง แป้งเค้กนะคะ แป้งเค้กที่เราคุ้นเคยก็เนี่ยละเนาะ อะไรเอ่ย แป้งเค้กตราพัดนะคะ นอกจากตราพัดก็ยังมีตราริบบิ้นนะ มีมงกุฎม่วงนะคะ ก็มีตรากุหลาบ อันนี้ไม่เคยซื้อเลยนะ เออ ตราจิงโจ้ก็ไม่เคยใช้ กิเลนแดง อ่ะ ใช้บ้างนะคะ พวกนี้แป้งพัดก็จะมีกลูเตนใกล้เคียงกับ แป้งสาลีกลุ่มพิเศษนะคะ คือประมาณ แปดถึง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ พวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้ขึ้นฟูได้ดีด้วยผงฟูแล้วก็พวกเบกกิ้งโซดานะคะ ขนมไทยที่ได้เอามาทำนะคะ เอาแป้งพัดมาทำ ก็อย่างเช่น ปุยฝ้ายนะ ปุยฝ้ายก็ใช้ได้นะคะ กลีบลำดวนใช้ได้นะคะ ผักกากรอง พวกขนมฝรั่งเขาก็นิยมขนมที่นิ่มๆ อย่างเช่นเค้กไข่ เค้กเนย ทำชิฟฟ่อน ทำสปันอะไรพวกนี้ กลุ่มที่สามเป็นแป้งขนมปัง ซึ่งมีกลูเตนประมาณ สิบสามจุดห้า ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่เหมาะกับการทำขนมปัง บางคนก็เอามาทำปาท่องโก๋นะคะ ไม่สามารถที่จะให้มันขึ้นฟูได้ด้วยการใช้ ผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดานะคะ จะต้องใช้ยีสต์ช่วยเท่านั้นมันถึงจะขึ้นฟูได้นะคะ ที่เราเห็นบ่อยๆก็ถุงสีเขียวๆใช่ไหมคะ ตราห่านบางคนก็เรียกว่าตราหงส์นะคะ แล้วก็ยังมีตราใบไม้ ตรากำแพงเมืองจีนพวกนี้นะคะ กลุ่มสุดท้ายเป็น แป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วชนิดพิเศษก็ทำมาจาก เมล็ดแป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ กลูเตนของมันก็อยู่ใกล้เคียงกับ เจ้า แป้งเค้กนะคะ คือมี แปดถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เดี๋ยวก็นิยมเอามาทำกลีบลำดวนทำได้นะคะ มาทำอาลัวก็ดีนะคะ แล้วก็มีขนมอีกหลายๆอย่างที่สามารถใช้แป้งบัวแดงได้ ขนมฝรั่งที่นิยมใช้แป้งอันนี้ก็เช่นเอาไปทำแยมโรหรือว่าทำคุกกี้นะคะ แป้งอื่นๆที่อยู่ในหมวดอันนี้ก็อย่างเช่นแป้งกิเลนเหลืองนะคะ หลายๆคนก็ใช้แป้งกิเลนเหลืองในการทำซาลาเปาใช่ไหมคะ นอกจากกิเลนเหลืองแล้วแป้งสีแป้งที่เรียกว่าบัวหิมะนะคะ แต่เวลาแดทำขนมบัวหิมะเนี่ยแดก็ไม่ได้ใช้แป้งสาลีชนิดพิเศษนะคะ แต่แดงไปใช้แป้งที่เรียกว่าแป้งโก ซึ่งหาซื้อยากมากนะคะ มันทานเข้าไปแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนทานขนมโกยังไงอย่างนั้นเลย แต่แป้งโกเนี่ยถ้าขยันจะทำเองก็ได้นะคะ ก็คือการเอาแป้งข้าวเหนียวมาคั่วนั่นเองค่ะ เรารู้อย่างนี้แล้วต่อไปก็จะใช้แป้งอะไรก็ต้องเลือกให้ถูกกับชนิดของขนมที่เราจะทำกันนะคะ